โอ๊ยโอ๊ย สร้อยทองฉันหายค่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ในคออยู่เลยนะคะ มันหายไปไหนไม่รู้อะ
อะไรนะครับสร้อยทองหายเลยครับผมว่าต้องมีคนขโมยไปแน่เลยครับ
ใช่ค่ะแล้วใครจะขโมยอะคะก็อยู่กันแค่นี้เองอะ
เออแล้วทำไมพวกคุณถึงมองผมแบบนั้นล่ะครับ
ก็คุณน่าสงสัยเพราะคุณอยู่ใกล้ฉันที่สุดอะ
ใช่ครับสารภาพมาเลยครับว่าคุณเป็นคนเอาไปอ่ะ
พวกคุณดูสภาพผมสิครับผมเป็นแบบนี้แล้วอ่ะผมจะมีปัญญาที่ไหนไปขโมยของคุณ
เฮ้ยก็ใครจะไปรู้อะคะคุณอาจจะแกล้งพิการก็ได้อะ
ใช่ครับมิจฉาชีพแบบคุณเยอะแยะเต็มไปหมด ผู้จัดการครับทางนี้นะครับ
อ๋อค่ะ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะลูกค้า
คือสองคนนี้ครับเขาหาว่าผมเป็นคนขโมยสร้อยของคุณผู้หญิงคนนี้ไปอ่ะแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับ
อย่าไปเชื่อเขานะครับเขาเป็นมิจฉาชีพครับ ถ้าไม่เชื่อค้นตัวเขาดูก็ได้ครับ
เอาพอแล้วค่ะไม่ต้องค่ะเดี๋ยวฉันค้นเอง อยู่ไหน นี่
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ค่ะสร้อยฉันอะสร้อยของฉันเองค่ะเนี่ยค่ะ
เฮ้ย เขาเป็นโจรจริงด้วยครับเขาเป็นโจรครับเขาเป็นโจร
ฉันว่าเราต้องรีบแจ้งตำรวจแล้วค่ะ
เออ ไม่ต้องครับ เดี๋ยวผมจับตัวเขาไปโรงพักเองครับ มาเนี่ย
ไม่จำเป็นหรอกครับ
โอ๊ย
ก็ผมนี่แหละครับ ตำรวจ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะเนี่ย
คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตามจับตัวไอ้โจรสองคนนี้มานานแล้วครับแล้ววันนี้เราก็สืบได้ว่ามันมาร้านคุณเพื่อมาหาเหยื่อ ยังไงคุณช่วยดูทรัพย์สินของคุณด้วยนะครับว่ามีอะไรหายไปหรือเปล่า
ได้ค่ะได้ค่ะ เฮ้ย โทรศัพท์ฉัน
เฮ้ย
นั่นมันโทรศัพท์ฉันนี่
พวกแกสองคน ถูกจับแล้ว ขอตัวนะครับ
โอ๊ย เบาๆดิ